สวัสดีค่ะ Welcome to ช่อง Iris Patcha Channel แล้ววันนี้นะคะ Iris ก็จะมาพูดเรื่อง Printer Epson รุ่น แอล สี่หนึ่งหกศูนย์ อีกแล้วนะคะ ก็คือว่าเราใช้ไปเรื่อยๆนะคะ จากคลิปเมื่อก่อน คลิปล่าสุดนะคะ ที่เราเพิ่งลงไปเรื่องการใช้ของ Epson รุ่น แอล สี่หนึ่งหกศูนย์ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวทุกคนไปตามคลิปในตรงเลข I ได้เลยนะคะ ตัว I เลย แล้วก็คือว่าเราได้โชว์ไว้แล้วนะคะว่าแบบมันมีประโยชน์ยังไง แล้วก็ทำยังไงให้เราปริ้นกระดาษหรือไม่ก็รูปภาพมาจาก iPad หรือไม่ก็คอมพิวเตอร์หรือไม่ก็โทรศัพท์ ไปปริ้นเข้าเครื่องแล้วก็มันก็จะปริ้นออกมาให้เลย ก็วันนี้นะคะ iris ก็จะมาพูดเรื่อง มันสามารถมีเวลาแบบพลิกเวลาเราจะปริ้นแบบสองหน้าใช่ไหมคะ แบบจะได้ไม่ต้องเปลืองกระดาษใช่ไหมคะ มันจะแบบกลับไปใหม่เลยอะทุกคนคือทุกคนอาจจะแบบฟังอย่างเงี้ยงงใช่ไหมคะ อย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลย นี่นะคะเพื่อนๆทุกคนเรามาอยู่ที่ Printer ของ Epson แล้วนะคะ อ่า ขอบอกเลยว่าแนะนำรุ่นนี้นะคะ แอล สี่หนึ่งหกศูนย์ เพราะว่ามันเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้แบบดีมากเลยนะคะเพื่อนๆทุกคน ต่อต่อไปนะคะเราก็จะมาลองดูว่าแบบถ้าปริ้นสองหน้ามันต้องแบบตอนปริ้นสองหน้าใช่ไหมคะบางทีเราต้องแบบได้กระดาษแล้วก็ไปเสียบเข้าไปใหม่เพื่อได้ปริ้นมาอีกหน้าหนึ่งใช่ไหมแต่ว่านี้เราอาจจะแบบเปลี่ยนใหม่ก็ได้เดี๋ยวเรามามามาเปิดเปิดเครื่องกันก่อนดีกว่าเราก็จะขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะคะ Epson ไปสั่งปริ้นกันเลย นี่นะคะวันนี้หนูขอเอาเอกสารนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดใน Epson iPrint กันเลยค่ะ นี่นะคะมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีสองหน้า แต่ว่าเราไม่อยากให้มันเปลืองกระดาษนะคะเราก็จะปริ้นกันหน้าแผ่นเดียวนะคะ ก็กดไปที่ข้างล่างเลยนะคะ มันจะเขียนว่าการพิมพ์สองหน้านะคะ เราก็เลือกมาขอบด้านยาวเนาะ อ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เราก็สั่งปริ้นได้เลยค่ะ นี่นะคะทุกคนมันเริ่มปริ้นแล้วค่ะเมื่อกี้ที่เราสั่งไปเนาะ นี่ได้ออกมาแล้ว นี่นะที่เราปริ้นสองหน้าแล้วมันก็จะหยุดอย่างนี้นะคะ ทุกคน อ่าได้แล้วเนาะ อ่าทำไมมันยังไม่ได้อะ เอาเกิดอะไรขึ้นอะ หรือว่าเราต้องเสียบกระดาษเข้าไปใหม่เอ้ยมันไปเองอะทุกคน เฮ้ยมันเสียบเข้าไปเองอะมันดูดเข้าไปเองแล้วเอาออกมานะคะ โอ้โห ว้าว ก็คือตอนแรกนะคะ ก็เป็นกระดาษเดียวเลยเนาะ ก็อย่างแรกเลยเมื่อกี้มันก็จะดูเหมือน stuck stuck นิดนึงนะคะ แล้วก็แบบเราจะหยิบแล้วนะแล้วมันก็ดูดเข้าไปใหม่อีก แล้วก็ออกมาอีกนะคะ คือแบบดีมากอันนี้ก็คือเพิ่งสังเกตเพิ่งรู้นะคะ ว่าแบบเมื่อตอนใช้แล้วเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆทุกคนปริ้นออกมาแล้วดูดิได้สองหน้าเลย ในแผ่นเดียวด้วยนะคะ เราก็ไม่ต้องเสียเวลาเอากระดาษนะคะ ตอนแรกอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเสียเวลาเอากระดาษนะไปเสียบเข้าไปใหม่เพื่อมันปริ้นหน้าที่สองออกมานะคะ ก็คือมันแบบอยู่ดีๆมันปริ้นออกมาใช่ไหมใกล้จะออกมาแล้วแต่มันหยุดแป๊บนึงแล้วก็มันก็จะดูดเข้าไปใหม่นะคะ เพื่อนๆทุกคนคือแบบปังเบอร์ยอดมากเลยนะคะ ทุกคน บอกเลยว่าแนะนำ Epson รุ่น L สี่หนึ่งหกศูนย์ นะคะ และถ้าใครอยากให้หนูพูดเรื่อง Epson Printer นี้อีกนะคะ ก็คอมเมนต์ down below ได้เลยนะคะ อย่างนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ Iris Patcha ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย